สวัสดีครับทุกคนวันนี้นะครับเราก็มาพบกันที่ช่องยับแน่สล็อตอีกแล้วนะท่านผู้ชมนะวันนี้นะคะทุกคนนะเรามาพบกับเกม Lucky Ne ko มาในทุน900 บาทและ bet 10 บาทนะท่านผู้ชมนะเดี๋ยวเรามาเริ่มปั่นกันก่อนนะท่านผู้ชมนะว่าวันนี้เราจะเข้าเท่าไหร่กันนะท่านผู้ชมนะ อ่ะบักแรกขึ้นมาเข้าอยู่ที่หน้าคูณ6มานะ bet 5 บาทนะท่านผู้ชมนะ เอา bet 5 บาทหวานๆไปก่อนนะท่านผู้ชมนะ เอา ก็วันนี้นะครับทุกคนนะใครที่ผ่านมาแล้วนะทุกคนนะก็ฝากทุกคนนะครับกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งเพื่อรับแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆกับช่องเราด้วยนะจ๊ะส่วนคำเตือนคลิปนี้นะคะท่านผู้ชมนะน้องๆหนูๆที่อายุต่ำกว่า18 ปีช่องเราไม่แนะนำให้ทำตามอย่างแน่นอนนะท่านผู้ชมจ๋า scatter ตกไหม scatter ตกไหม มา scatter เข้ามาเป็นที่เรียบร้อยนะท่านผู้ชมนะอยู่ที่หน้าคูณ8นะยังไหลอยู่หน้าใจอยู่ scatter ตกมาเป็น5ตัวนะท่านผู้ชมนะไว้เข้ามาเพิ่มมาเป็นคูณ10ยังไหลอยู่นะท่านผู้ชมนะ อ่ะมาเงินรางวัลมา เดือนแห่งความรักเดือนแห่งความสุขก็ขอความสุขจุกๆไปเลยจ้าแจกหนักๆอย่าแผ่วนะท่านผู้ชมนะ สุดจัดบรัดบอก เงินรางวัล super mega ที่328 บาทนะท่านผู้ชมนะ เข้ามา scatter อยู่ที่14ตัวนะท่านผู้ชมนะ เดี๋ยวเราไปเริ่มเลยกันนะท่านผู้ชมนะ เริ่มเข้ากันเลยนะท่านผู้ชมจ๋า เข้ามา อยู่ไหนคูณ2เข้ามาอยู่ที่หน้าคูณ4กดไปชูชีอ่ะนั่นแหละ โอเค สวย สวย ไปกันต่อนะท่านผู้ชมนะ ตัวคุณบักเข้ามาอีกแล้วนะ อยู่หน้าซูชิ ไป ไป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  เงินรางวัลก็ตัว108 บาทนะท่านผู้ชม สวยๆเจ หวานเจี๊ยบ เริ่มเลย สวย มา หน้า10ไวขึ้นมา scatter โอ้โห scatter เริ่มขึ้นมาแล้วนะท่านผู้ชมนะ อยู่หน้าไหนอีก เงินรางวัลก้อนโตโอ้โหอันนี้เงินรางวัลก้อนโตจะแจกเห็นถึงหน้าพันหรือเปล่า เห็นหน้าพันไหม เรามาลุ้น พระเจ้าจอดเงินรางวัลก้อนโต135 บาท ไปกันต่อครับท่านผู้ชม คูณ120 บาท สวย มา เงินรางวัลก็โตลงมาเลยนะจ๊ะ ไปกันต่อนะท่านผู้ชมจ๋า คูณ22 132 บาท ไป143 บาทมา เราไหลกันต่อเลยเนาะ หมุนสุดท้ายนะท่านผู้ชม ไป780 บาท 50 สตางค์นะท่านผู้ชม เรามาปั่นกันต่อ กับเห็นหน้า 2,000 และทุน900เมื่อกี้กำไรเริ่มขึ้นมาแล้วนะท่านผู้ชมนะ ไม่พูดช้าส่วนใครที่สนใจนะท่านผู้ชมนะลิงก์เราปักหมุดไว้ด้านล่างเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะท่านผู้ชมนะกดเข้าไปเล่นกันได้เลยนะท่านผู้ชมนะ ถ้าเจ๊ขึ้นมาคูณ2วายมา เอาจัดไปอีก สวย มา คูณ4อยู่ในอีก มาเงินรางวัลก้อนโต ไหลมายาวๆมา526 บาท 75 สตางค์นะท่านผู้ชม ไหลไปเรื่อยๆ ซูชิขึ้นมา สวย คูณ6 90 บาทท่านผู้ชม ยังไงต่อไว้ขึ้นมาดอกนี้เต็มกระดานหน้าเอโอ้โห โอ้ my god 1,400 1,400แตก เลิศ เลิศ อ่ะ โอ้โห มันไม่ใช่ละ โอ้โห 1,400แตกโอ้ my god ทุกคนก้อนเดียวจบ ม้วนเดียวจบ อ่ะ แป๊บหนึ่งนะ อึ้งอยู่ อึ้งอยู่ เอาเลยเหรอ ทำงี้เลยเหรอ เอาเราปั่นกันต่อนะผู้ชมมาเรามาต่อกันนะ ไป ยังไงอยู่นะ โอ้เน็ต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  สวย น้ำพัดโอ้วายขึ้นมา ดอกนี้ถ้ามีตัวคูณนี่สวยเลยนะ โห ตอนแรกเล่นแบบเกรงๆนะท่านผู้ชมนะไม่คิดว่าจะเข้าขนาดนี้ สำหรับที่สนใจลิงก์เราปักหมุดไว้ด้านล่างเป็นที่เรียบร้อยนะจ๊ะท่านผู้ชมนะแอดไลน์เข้าไปได้เลยนะท่านผู้ชมนะ เจ้าแมวทองแมวนรกไนกี้เนโกะหรือว่า เนโกะนำโชคนะจ๊ะท่านผู้ชมนะ ไป919 บาท 25 สตางค์นะท่านผู้ชมนะ ไปกันต่อไปกันต่อ อะไรวะ ซูชิ ตึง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  ยังไงอยู่นะท่านผู้ชมนะ ไป หน้าซูชิเริ่มขึ้นละ24 บาท แซลมอนเมื่อกี้เกือบเต็ม scatter ตกมา scatter ตกมา อ่ะไปหมุน scatter กันก่อนนะผู้ชม10 หมุนนะ 10หมุนนะ สวยเลย มา คูณ6คูณ2เอาเงินรางวัลก้อนโตเข้ามาอยู่ที่หน้าคูณ5หมุน5นะท่านผู้ชมนะ140 บาทกรุบกริบ สวย อ่ะ จัดไป ยังไงต่อ มาเค โอ้โห 110ขึ้นมา วายยังไงต่อ จัดไปเลย โอ้โห มาดูเงินรางวัลก้อนโต จะไป774 บาทนะท่านผู้ชมนะ มาดูเงินรางวัลรวมเรากันเถอะนะท่านผู้ชมนะ โอเคเงินรางวัลรวม997 บาทนะท่านผู้ชมนะ โอเค เป็นไงกันบ้างครับท่านผู้ชมนะวันนี้ทุน900ของเราพุ่งมากัน 5,742 บาทกันเลยทีเดียวสำหรับวันนี้นะครับทุกคนนะเราก็ต้องขอจบคลิปกันแล้วนะท่านผู้ชมนะ ไว้เพียงเท่านี้ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า มีกิจกรรมดีๆใหม่ๆเราเจอกันอย่างแน่นอนสำหรับวันนี้เราก็ต้องขอบคุณแล้วก็สวัสดีทุกคนครับ บ๊ายบาย